วันนี้นะคะ
ไม่ใช่ลองชี้นะเร็ว
เราจะมาเดินป่านะคะ
ไม่ใช่ให้น้อง
อ่าต้องขอบคุณพี่ลิซ่าเลยนะคะเนี่ยโอ้อันนั้นใบอะไรคะนั่น
มันอยากเดิน
ให้คุณตั๊กรีวิวชิบหายแล้วกู
ก็เอาใบใหญ่ไปดิ ก็เอามาสิ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ เราขออนุญาตสถานที่นี้แล้วนะคะ ก็จะมีการทดสอบนะคะว่ารสชาติเป็นไง พี่วิทยากรบอกว่ากินได้ใช่ไหมลูก
กินได้อยู่ค่ะ
อ่า กินให้ดูหน่อยค่ะ เห็นไหมรสชาติเป็นไงคะลูก
อร่อยค่ะ
อ่า เห็นไหมเออ เดี๋ยวคุณเดินไปก่อนนะลูกนะ
ไปด้วยเก็บ
อันนี้คลิปเราเนี่ยไม่มีดีเลยอ่ะคลิปเราไม่มีดีไปชิ้นสุดท้ายเร็ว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 สุดท้ายแล้วอัดคลิปอยู่เร็วเร็วแกเก็บขยะด้วยนะลูกเก็บด้วยนะโอช้า
กูเฟิร์สอันนี้วิดีโอ
น้ำวิดีโอเหรอ่ะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยจอดจอด
Hi guys
จอดจอดอุ้ยจอด
ร้อนเลยว่ะ
จบแล้ว กูตัก
เย้ รีวิว รีวิวอะไรวันนี้ สปาน้ำตกปางสีดา
วันนี้สปา
กูกูตั้งกระถ่ายอย่างเดียวเลย
วิดีโอปะหรือถ่ายรูป
กูตักดูข้างหลังกูตัก
คือเก่าแท้
สาวแท้